น้องแฟมเราชอบสีส้มเราชอบสีส้ม
โอ้ สีสันแสบตา
สีสันดำนี่คือเข้ามาใกล้ๆนี่คือ detail เยอะมาก
หัตถกรรมทำมืออย่างแน่นอน
ก็ว่าทำไมคุณพี่ต้องใส่แว่น
ต้องใส่แว่นคือแสบสีแสบตามากอ่ะแนะนำตัวนิดหนึ่งชื่อน้องอะไรเอ่ยและรหัสอะไรครับ
แสบตาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อัญญา อัญชยา เพชรมณี มิสแกรนด์สงขลา เอ็ม จี ที ห้าแปด ค่ะ
ห้าสิบแปดส่งทางให้น้องอันยออ่
สาวสวยหน้าคมจากเมืองใต้
ใช
าเขาบอกว่าเมามอยนิดหนึ่งว่า
่
ใช่
สิ่งที่อย่าหาทำในกองคืออะไรครับ
กระซิบกระซิบ อย่าหาทำเลยอย่าหา
ตอบค่ะ
อย่าหาทำเหรอคะ
อย่าหาทำ
ใช่
อย่าโลกสวยค่ะ
อย่า
อย่าโลกสวย
สวยอืม
ยังไงมันมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวเล่าซิ
ก็คือทุกคนรู้แฟนคลับรู้
ทุกคนรู้โลกรู้
พี่วัดเป็นคนตรงๆค่ะ
อ่าถูก
เป็นคิดอะไรทำอย่างนั้นใช่เพราะฉะนั้นนางงามของพี่วัดอย่าโลกสวยค่ะ
อย่าแอบแออืม อย่าแอบแอ
คิดอะไรบอก คิดอะไรพูดค่ะ ใช
ตอบไปตรงๆไปเลย
่
ใช่อ่ะแล้ววันนี้สงขลามีเลือดนักสู้ยังไงบ้างคะวันนี้เอา
อ่า
โอ้โห
อะไรมาสู้แต่เราแต่เราก็เห็นไปแล้วเนาะแต่ก็ต้องให้อธิบายกับ detail ของชุดนี้ก่อน
ในการสู้ของตัวเอง
ให้ภาพเล่าเรื่องเลยค่ะ
ยังไงครับนี่ยังไงเอ่ย
อ่า
ขนมาทั้งอะไรเอ่ยวันนี้
คนมาทั้งจังหวัดเลยค่ะเนี่ย
อ่า
แห่เรือมาจากสงขลาเลยค่ะ ก็คือจากที่เห็นนะคะ
อืม
ชุดก็น้ำหนักประมาณหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าใจหนูหนักกว่าชุดค่ะ ก็คือถามว่า
เป็นนักสู้เนาะ
ชาไหมชา
ค่ะ
แต่ออกมาหน้าเวทีหมุนติ้ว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 หา center ไม่เจอก็ใจยิ้มค่ะ
ก็ยิ้มค่ะอ่ายิ้มสู้ค่ะ
ก็ยิ้มมา เธอถือว่าทำไม่ดีเราเราไม่รู้สึกเราไม่รู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าสะดุดอ่าใช่
สุดยอดมากๆเพราะเรานั่งชมอยู่เนาะเรารู้เราแบบเห็นเลย
ใช่ อ่ะมาถึงช่วงคำถามละคำถามบอกว่าหนึ่งถึงสิบไม่ชอบเลขอะไรอ่ะฝากถือไปนิดหนึ่งถามน้องนิดนึง
ค่ะ หนึ่งถึงสิบไม่ชอบเลขอะไรเลยค่ะ
ไม่ชอบเลขอะไรคะ
ไม่ชอบเลขสี่ค่ะ
ไม่ชอบเลขสี่อ่าเดี๋ยวตัวตอบคำถามกันดีกว่า
ไม่ชอบเลขสี่อ่ะมา ระหว่างความถูกต้องความถูกต้องกับความถูกใจถ้าต้องเลือกสักอย่างหนึ่งคุณจะเลือกอย่างไหนในการดำรงชีวิตในยุคนี้ตอบครับ
ค่ะ
ถ้าให้เลือกก็คือต้องเลือกความถูกต้องค่ะ
เอา
เพราะว่าตอนนี้สังคมมันต้องช่วยเหลือกันทุกภาคส่วน ถ้าเกิดว่าเราจะเอาแต่ใจของเราเอง เราจะเอาแต่ความความชอบของเราเอง มันก็จะทำให้สังคมลำบากค่ะเหมือนในเรื่องสถานการณ์โควิดค่ะ
อืม
ถ้าเราเอาแต่สบายเราไม่อยากใส่แมส
อืม
อันนี้มันคือความพอใจของเรา
ค่ะ
แต่เราทำให้ความถูกต้องอ่ะเปลี่ยนไปก็คืออาจจะทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงกว่าเดิมค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกความถูกต้องค่ะ
อืม ความถูกต้องก็คือทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย
คม
ใช่ค่ะ
ไปความสบายใจก็จะมาด้วย
มากค่ะ
ใช่
เยี่ยมมากๆแถมไหมแถมไหม
อ่ะแถมสักข้อ
เอาแถม
อ่ะแถมแถมอีกสักข้อนึงอ่ะเลขที่ชอบคือเลขอะไรเอ่ย
หนึ่ง
เลขที่ชอบชอบเลขเลขเก้าค่ะ
เลขเก้าเก้าหน้าก้าวไกลก้าวเดิน
เลขเก้าอ่ะคำถามเขามีอยู่ว่าถ้าตื่นขึ้นมาแล้วคุณกลายเป็นผู้ชายเต็มตัวคุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรกตอบครับ
ว้า เป็นผู้ชายเต็มตัวหนูจะยืนฉี่อย่างแรกค่ะ
อ่า
เป็นสิ่งที่หนูไม่เคยทำค่ะ
ไม่เลยครับท่าไหนดีกว่าท่าไหนดีกว่า
อุ้ยมันมีหลายท่าเหรอคะ
อัน
ว้ายหนูเพิ่งรู้
อันนี้ไม่ไม่ได้ออกเดี๋ยวออกอากาศไม่ได้ออกอากาศไม่ได้โอเคถือว่าดีตอบดี speed ดีสมาธิดีสติดีด้วย
ใช่
เป็นกำลังใจให้น้อง
ได้ relax relax เนาะกับคำถาม
relax relax อ่ะมันฝากถึงอ่าคนที่เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้หนูนิดนึง
ก็ฝากถึงพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ อัญญาอาจจะมาใหม่ในเวทีมิสแกรนด์นะคะ แต่ก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจฝากเชียร์หนูด้วยค่ะ เอ็ม จี ที ห้าแปด แล้วก็ฝากเชียร์เพื่อนๆทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดด้วยค่ะ
โอเคยอดเยี่ยมมากๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ